นี่คือดาบที่โดดเด่นที่สุดเล่มหนึ่งในโลกโบราณ โคเปช แห่งอียิปต์ แต่ทำไมมหาอำนาจแห่งยุคสำริดถึงเลือกใช้อาวุธที่มีรูปร่างเหมือนเคียวเกี่ยวข้าวในสนามรบ โคเปชไม่ได้ถูกคิดค้นขึ้นมาจากความว่างเปล่า แต่มันมีวิวัฒนาการมาจากขวานรบและเคียวของชาวคานาอัน ชาวอียิปต์ได้พัฒนาและปรับปรุงมัน จนกลายเป็นอาวุธมาตรฐานที่น่าเกรงขาม และเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจของฟาโรห์ในสนามรบยุคสำริดปัญหาใหญ่คือกำแพงโล่ศัตรูจะยืนเรียงกัน ใช้โล่ไม้ขนาดใหญ่ป้องกันตัวทำให้การใช้ดาบตรงๆ เพื่อฟันหรือแทงนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ แล้วคุณจะเจาะกำแพงนี้ได้อย่างไร นี่คือความอัจฉริยะของโคเปช รูปทรงโค้งของมันไม่ได้มีไว้เพื่อฟันเป็นหลัก แต่มีไว้เพื่อเกี่ยว นักรบอียิปต์จะใช้ส่วนโค้งของดาบ เกี่ยวขอบโล่ของศัตรู แล้วกระชากออกเพื่อเปิดช่องว่างที่ไร้การป้องกัน ก่อนจะสังหารด้วยการฟันหรือแทงซ้ำ TheHistoryMyth โคเปชจึงไม่ใช่แค่ดาบ แต่มันคือนวัตกรรมทางยุทธวิธี คือเครื่องมือแก้ปัญหาในสนามรบ และคือสัญลักษณ์แห่งแสนยานุภาพของอียิปต์ที่ฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างรามเสสที่สองถืออย่างภาคภูมิ เป็นบทพิสูจน์ว่าบางครั้งรูปทรงที่แปลกที่สุดก็คือคำตอบที่อันตรายที่สุด